Channel แปด Thailand News
ฤกษ์ดี บวงสรวงซีรีส์ The Chorus Club เสียงบาดตาย ติดตามตอนแรก หก พฤศจิกายนทาง GMM ยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา เป็นอีกหนึ่งซีรีส์คุณภาพที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ The Chorus Club เสียงบาดตาย ถือฤกษ์ดี สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวงสรวงซีรีส์ในเทศกาลดิวาลี เทศกาลบูชาพระแม่ลักษมี ณ วัดไผ่เงิน โชตนาราม เพื่อขอพรเอาฤกษ์เอาชัย ติดตามตอนแรกวันพุธที่ หก พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาทางช่อง GMM ยี่สิบห้า ค่ะ
จุดเริ่มต้นนะครับมาจาก มาจากหนังของผมนะครับ ที่เป็น thesis ตอนอยู่มหาลัยครับ แล้วก็ที่มาทำเรื่องนี้เพราะว่าชอบการทำหนังตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอเรียนจบมาก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้ทาง จี เอ็ม แล้วทาง จี เอ็ม ก็สนใจครับ ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม นะครับ ที่มอบโอกาสนี้ให้ครับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมในโรงเรียน ซึ่งตัวหลักอ่ะเป็นพระเอกได้ตายไป แต่ละ อี พี ก็เราก็จะมาสืบกันว่าใครจะเป็นคนฆ่าตัวหลัก เนื้อเรื่องก็จะมีความซับซ้อนขึ้นไปอีก มีมีปมใช่มีปม
ให้ให้ช่วยกันแก้ไขว่า
มีปมมาช่วยกันแก้ไขว่าใครจะเป็นคนฆ่า
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะ รับบทเป็นจีด้าค่ะ ตัวจีด้านี่ก็จะมีความห้าวๆหน่อย เป็นคนสู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนสนิทชื่อเบล ก็จะแบบว่าเป็นคนปกป้องเพื่อนอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ รับบทเป็นเบลค่ะ เบลก็จะเป็นคนที่เงียบๆ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ในชมรมค่ะ ก็จะสนิทกับจีด้าที่สุดในเรื่องค่ะ
รับบทเป็นนุกูลครับ นุกูลจะเป็นคนที่โดนพ่อกดดันตั้งแต่เด็กว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดี ก็จะเป็นคนเงียบๆครับในเรื่อง แล้วก็โดนดูถูกสารพัดจากตัวหลัก
สวัสดีครับ ชื่อการครับ รับบทเป็นการครับในเรื่องอ่าก็การเนี่ยจะเป็นนักสืบที่ช่วยนางเอกทั้งเรื่องเลยอ่าแล้วก็หลงรักนางเอกคอยช่วยเหลือนางเอกเสมอครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเพิร์ลนะคะ รับบทเป็นเฟิร์นค่ะ เฟิร์นก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็จะมีเป้าหมายค่ะ ก็จะสนิทกับมาร์คตั้งแต่เด็กเลย
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ชื่ออ่าอากันนะครับ ผมรับบทในเรื่องเป็นมาร์คครับ ก็คือค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองเลย <laughs> เพราะว่ามาร์คจะเป็นคนค่อนข้างอ่าหัวร้อนแล้วก็อ่าค่อนข้าง เจ้าอารมณ์นิดนึงแต่ว่าก็มีมีความอ่าขี้เล่นกวนๆด้วยครับก็จะมีความ อ่าในเรื่องเนี่ยก็จะถูกถูกจับจ้องนะครับว่าเป็นอ่ามีส่วนร่วมหรือว่ามีเป็นสาเหตุของการตายของ อ่าตัวฟอร์ดนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามทุกตัวละครนะครับเชื่อว่าเนื้อเรื่องสนุกมากครับ
ใช่ครับ cast ใหม่หมดเลยครับด้วยความที่ ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ แล้วก็ อยากทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สดใหม่ที่สุดก็เลย ทำการ cast เองหมดเลย เลือกนักแสดงที่มี character ที่ตรงตามที่ผมต้องการจาก thesis แล้วก็มาขยายสู่ซีรีส์ครับเสียงคอรัสการสืบสวนการตามหาผู้ร้ายครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ครบจบ ทุกรสแน่นอนครับผมคิดว่ามัน ท้าทายตัวเองอะครับ ด้วยความที่ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เพิ่งเรียนจบมาผมยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ ตอนแรกผมก็กลัวนะครับว่ามันจะออกมาดีไหมคนจะชอบไหมหรือคนจะด่าเยอะไหมแต่ว่า ผมมาคิดแล้วว่าถ้าว่าถ้าผมไม่ทำอ่ะมันก็จะ ไม่มีวันขยับเข้าไปข้างหน้าได้ ผมเลยตัดสินใจว่าผมไม่สนใจอะไรนั้นผมจะทำเพราะว่าผมชอบการทำหนังครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Chorus Club เสียงบาดตายด้วยนะครับ on air วันแรกวันที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับก็ ทุกวันพุธเวลาห้าทุ่มครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
Channel 8Thailand News